โอ้สวัสดีค่ะ วันนี้สีลิต้ากับสีลิตู้ก็มากินอาหารจีนกันนะจ๊ะเธอจ้ะเนี่ย <laughs> เธอดูสิเงียเงียแปลว่าสวยงาม เรามากินกับคุณกรณ์ค่ะเสียค่ะ วันนี้เสียพามาเลี้ยงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีพี่ฟอร์ดนะจ๊ะเธอดูสิคะวันนี้เพื่อนๆก็มานั่งกินกันสี่คนค่ะ เธอค่ะ ไม่ได้กินข้าวด้วยกันมานานมากค่ะ คุณการมากินอาหารจีนนะคะ ก็บอกเลยนะคะ ว่านั่งกินกันแบบอร่อยอร่อย โต๊ะจีนน่ะนะเธอ เราก็ต้องนั่งกินกันไปเมาส์กันไปเธอ กินกันสามชั่วโมงเธอ นั่งคุยกันเรื่องสัพเพเหระตลก หัวเราะกันตลอดเวลาเธอ แล้วนี่ก็คือซุปที่ดิฉันสั่งเธอ น่ากินมากเธอเป็นซุปที่แบบว่าหอเจี๊ยะหอเจี๊ยะหอเจี๊ยะอ่า อันนี้ก็เป็นเต้าหู้ทอดนะจ๊ะเธอ นี่ค่ะเธออาหารก็หลากหลาย แล้วก็มีแบบว่านี่ค่ะ ผัดผักนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือดิฉันขอสารภาพว่าอาหารทั้งหมดนี้ เออเพื่อนดิฉันคือคุณกรณ์เขาเป็นคนสั่งค่ะ ดิฉันไม่ได้สั่งเลยเพราะดิฉันแบบว่าให้เขาสั่งเองค่ะนะคะเราก็มีหน้าที่กินอย่างเดียวค่ะ คุณดูสิคะเนื้อผัดโอ้โห คุณชื่นใจมากแล้วนี่ค่ะ อื้อหือเธอข้าวอบเป่าฮือเธอ อันนี้คือแบบหอเจี๊ยะหอเจี๊ยะหอเจี๊ยะจริง ๆ เธอน่ากินมากเธอเนี่ยเขาให้กินเขาให้กินพร้อมกับน้ำซุปนี้ด้วยนะจ๊ะเธอ ดูสิเธอน่ากินมากแล้วก็หมูเธอ อันนี้คือหมูหมูหมูกรอบเธอ อื้อหือชื่นใจมากหมูกรอบ ฉันบอกเลยนะคะว่าอร่อยมาก และอันนี้นะคะก็เป็นแบบว่าอาหารที่พวกเรากินกันนะคะ คุณขาบอกเลยนะคะว่าแบบโอ้โหวันนี้กินหลากหลายมาก เธอการกินของฉันนี่คือ เธอและนี่คือแบบว่ากินไม่เลิกก็คือตัวนี้จะเธอจ๋าอันนี้ค่ะเธอ หมูกรอบกินแล้วกินอีกเธอ กินจนแบบจะกินหมูได้ทั้งตัวแล้วเธอจ๋าเธออร่อยมาก แต่ก็เหนือสิ่งอื่นใดการกินอาหารกับเพื่อนมีความสุขมากนะจ๊ะเธอบอกก่อนนะจ๊ะเธอ และนี่ค่ะ แล้วเจอกันนะคะบ๊ายบาย